คุณเชื่อไหมว่าการทำ Video Content ได้รับผลตอบรับที่ดีกว่าการทำ Content แบบข้อความมากถึง 70% ในปี 2021 ที่ผ่านมาทำให้เราได้รู้ว่าตัวเลขของกลุ่มคนที่เข้ามาดู Video Content ตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ เพิ่มขึ้นอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มวิดีโอเชิงการศึกษา ซึ่งมียอดวิวเพิ่มขึ้นถึง 36.3% ในช่วงปีที่ผ่านมา เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้คนจำนวนมากจำเป็นต้อง work from home หรือ learn from home นั่นเอง และแน่นอนว่ากระแสการทำไลฟ์สดจะบูมยิ่งกว่านี้ เนื่องจากเป็นวิธีการนำเสนอสินค้าที่ลูกค้าสามารถเข้าถึงได้ง่าย และสามารถเลือกซื้อของได้จากทุกสถานที่ โดยไม่จำเป็นต้องออกจากบ้านด้วยซ้ำ ในเชิงของธุรกิจก็มีการเริ่มทำ Video Content เพื่อโปรโมทสินค้าและบริการผ่านการสัมมนาออนไลน์ หรือ Webinar มากขึ้น และยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในปีนี้เช่นกัน สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำ Video Content สามารถติดต่อตาม contact ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ